สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างอนไปเลย
วันนี้เราอยู่กันที่ Monster Aquarium นะครับสวนสัตว์แปลกๆที่พัทยานะครับ ไปต่อ ที่นี่นะครับค่าเข้าผู้ใหญ่ 180 บาทนะครับณปัจจุบัน แล้วก็เด็ก 90 บาท เด็กเล็กต่ำกว่า 80 เซนเข้าฟรี ไปต่อ
อยู่กันที่อควาเรียมมอนสเตอร์พัทยา ไป เต่าเป็นไหม